อ่ามุนปีกลอยเคลด แล้วในล่ะเตรียบ่ละฮะ
อันนี้ผักจิ้มน้ำพริกกำลังออกผลนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็วันนี้พาสาวโสด
แกปูที่ไหนดี
ไปเก็บผักนะครับพี่น้องครับ
แกปู
ปิดเทอมนะครับพี่น้องช่วงนี้ จะไปให้เสีย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้อยู่กับผมพี่โรคคนดอยเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ มาหาผักกูดนะครับพี่น้อง ก็มาด้วยกันสามสี่คนนะครับพี่น้องครับวันนี้ครับ หากินตามธรรมชาติอย่างนี้ ชื่นใจนะพี่น้อง วันนี้กลายเป็นหน้าหนาวนะพี่น้องไม่ใช่หน้าร้อนแล้วนะครับ ใช่
เอ๊ะมา
โอ้มีแต่ผักกูดนะครับพี่น้องครับ
ตาละ ตาละคืออะไร อ่าไม่พอเยอะ ไม่ละ ไม่ละ โหแล้วที่แหละ
เด้อ ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ผักกูดผักกูดพี่น้อง ก็พอมีบ้างนะครับ เยอะนะครับพี่น้อง อืม
Bicara kami bela.
กินกล้วยครับพี่น้อง สุกพอดีเลย นี่ครับ เริ่มร้อนแล้วนะครับพี่น้อง อืม ก้านใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
Urada. Urada. 那我那边来着。
เดี๋ยวก็ลุยต่อนะครับพี่น้องครับวันนี้พักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกที่หนึ่งนี่มีเยอะกว่านี้นะครับ
这是路过什么嘛？过来这边。
แล้วก็มีมะเขือพวงด้วยนะพี่น้องครับแถวๆนี้
Tadi ada di lah saya.
ก็เก็บผัก ตามธรรมชาตินะครับ
嗯。
ว่าแบบเด็กเขาดีลองนึก
อันนี้ก็
Ah, muna pie kloy kle dah.
อันนี้เอาไปจิ้มกับน้ำพริกอร่อยนะครับ
แล้วในละเตรียบอละฮะ
ผักอันนี้นะครับ
แล้วในป่าเนี่ยบอละฮะตรี
ภาษาเกาหลีเรียกว่าเปาะเปะโปลนะครับ
เนี่ยลูกไม่พลาดเนี่ยตรี
ภาษาไทยนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อืม
ถ้าใครรู้จักก็ มาคอมเมนต์ก็ได้นะครับ
ว่าดีอย่างเลย
แบบนี้นะครับ
เอาวิดาลาบอละ
นี่บอกอะไรนะ
อืม
ใจอย่าบอก ตอนตอน บอบกาเด็ดลอ
เอาละ
ไอ้ที่จันนั่นแหละ
นี่นะครับพี่น้องครับ โปะเปื่อยโปรนะครับ
บิเลน่าด้วยนะ
ใช่แล้ว
หน้าตาก็แบบนี้นะครับ จิ้มน้ำพริกอร่อยนะครับอันนี้
ปลาพูด ปลาแบบ นี่เลย
ว่าดีป่ะเนี่ย
ว่าซาด้วยนะเด้อ
เดี๋ยวเตอร์ที่นอนทุ่งเลย เล่นไม่ไป นี่เดี๋ยววิ่ง
เยอะด้วยโอ้ my god นะ
ที่ได้มาเนี่ย เนี่ย
เหรอ อันนี้เหรอ
ว่าเด้อ
ใช่เหรอ
อันนี้ว่า
นี่วะ
ผักกูดนี่ก็ส่วนมากจะอยู่ใกล้กับคลองน้ำนะครับพี่น้องครับ จะชอบอยู่แบบที่เย็นๆหน่อยนะครับ
มีการไม่อย่างเจติ ตู้เลย
ขนาดอากาศร้อนนะครับพี่น้องครับแต่อยู่ตรงแถวนี้ไม่ร้อนนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ หาเก็บผักตามธรรมชาติอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับ มองซ้ายมองขวาก็มีแต่สีเขียวนะครับพี่น้องครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ยอดนะครับ
ไปเกี่ยวตัวเขาแล้วจ้ะ
บ้าบอเลย หมอที่หมอ ดีหมอที่ได้เหลือบ้านเลยแรกเลย
ว่าถ้าใครดึกบีมั้ง บีจอบีปี
เดี๋ยวเราจะโลไหลซะแล้วครับพี่ 我直接说到你的了。
ก็มีแต่กั้นสวยๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงามนะครับ
บ่บ่เลยแค่ตัวปี ก็ปะพอ
กำลังกินได้พอดีเลยเนี่ยครับ
ปีละใหญ่ใจได้ปี ปี
อืม
ก็มีผักหลากหลายชนิดเหมือนกันนะครับแต่แถวนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่เยอะกว่านะพี่น้อง
ป้าตาดี
พวกเห็ดอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาแล้วผมจะ ลงคลิปให้ดูนะครับ
เดี๋ยวเราว่าอะไร
อันนี้ก็ มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังก็มีแต่สีเขียวนะครับพี่น้องครับ สุดยอด
ว่าน่ะมีโพอ่ะ
ธรรมชาติ
ว่าบ้าบุญเลย ว่าบ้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 า
อันนี้ก็มะเขือพวงนะพี่น้องครับ มีเยอะเหมือนกันนะครับ กำลังดีนะครับ ช่วงนี้ เดือนนี้นะมะเขือพวงกำลังขึ้นนะครับ กำลังออกผลนะครับ วิถีชีวิตชาวดอยก็แบบนี้นะครับพี่น้องครับ สวยๆนะพี่น้องครับ สวยงามนะครับ
มันเหี่ยวมาแล้ว
ปีนั่น ปี สมุดปี
อืม
แดงไปแล้ว ได้ปี ปี ก็เลยเฮ็ดเฮ็ดที่เยนะ อ่านแม่ที่ลุมก็ในในก็เทแก่จ้ะ
ถ้าพูดถึงแถวนี้ก็ผักกุดก็มีเยอะอยู่นะครับ
Spiritual ya.
ตามธรรมชาตินี้ครับ
Jadi.
อันนี้ก็ได้เยอะ เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่ารอให้มันเยอะกว่านี้นะครับนิดนึง แล้วก็จะกลับไปทำเป็นผักกูดแห้งนะครับพี่น้อง บางคนอาจจะ
Lalu tu kuila ha.
เคยทำแบบนี้นะครับ
Nah tu lalu tu kuila ni di.
อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ไปให้ละนำกว่าละดิ
สวยงามนะครับพี่น้องครับมะเขือพวงนะครับ มีเยอะนะครับแต่ว่าเก็บแค่พอกินนะครับ
อย่าละไม่วิลา แต่ทีได้เรียนจะมา
กลับไปแบ่งคนข้างบ้านด้วยนะพี่น้อง
Kau nak tu peluk. Ha?
ดูเนี่ยดู
Apa? เดี๋ยวเขาไปใต้คือต้มก็ เลิกแต่ที่พูดเดนปี มุเตนตะกี้โอรกาลา
อันนี้ก็เป็นญาติกันนะครับพี่น้องครับสาวสดนะครับ แต่ว่าเรียนยังไม่จบนะครับ อายุก็ประมาณสิบห้านะครับปีนี้ สิบห้าปีบริบูรณ์ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวมันสิ
มสามมสี่ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ช่วงปิดเทอมพอดีนะครับ
เด็กไปเลย
หาผักตามธรรมชาตินี้ก็
ไปเนี่ยเด็ก
โอเคนะครับ
เอ๊ะบ้าใช่ <laughs> Besar mah.
เย็นตาสบายใจก็
พอดีมาคน
แบบนี้นะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ก็พอใช้ได้เนาะ
วิถีชีวิต ชาวดอย
พิเศษใส่ไข่เด้อ
มีความสุขกับธรรมชาตินะครับ ผักไร้สารพิษนะครับพี่น้องครับ สุดยอด
อะไรดัดด้วยมาหลายไล่อ่ะ
คิดว่าน่าจะพอนะครับพี่น้องครับ
ปึ้งความมาลาลีเนี่ยกว่าเกลือที่เก็บไป
ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ
เดี๋ยวเทียบ
เรียบร้อยมาแน่มาเลยสิ ก็ดี เรื่องเรียเรียบร้อยมา น่าปีตอนนี้อ้ไม่ไหวเลย เชื่อแย่นะปีนี้เชื่อว่าแต่ละปี
Masih tahu tu ya. แต่ตัวกันแล้วสิเรานี่
ปาด ไหลเจ๊บุก เตรียมถุงแล้วพี่น้อง
เอ๊ะแบบเปิดอ่ะแต่จะนี่แหละเดี๋ยว ตาลอย ฮะ
ชีวิตที่มีความสุขก็แบบนี้นะครับพี่น้องครับ
ฮะ แกปุ๋ยแก้วดิ
เล็กเลยอะว่า ผักกลุ่มนะครับ <laughs> ผักกรุบ
โอเคนะครับพี่น้องครับ ก็ได้เยอะแล้วนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ครับ เดินตามกันไปตามคลองน้ำเลยนะครับ
ว่าเลยดิ
บนเขาบนดอยนี้นะก็ ธรรมชาติก็สมบูรณ์อยู่นะครับ ก็ถึงว่าโอเคนะครับ ขณะหน้าร้อนนี่ไม่ค่อยร้อนนะครับ อากาศดีนะครับแถวๆนี้นะครับ
ด้วยสีบ้าเว้ย
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับพี่น้องครับ ถึงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ เดินขึ้นไปนิดนึงขึ้นดอยนะครับ ขึ้นเขาขึ้นดอย วิถีชีวิตชาวดอยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับ
เนี่ยผมเนี่ย
Let's go เดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะให้พี่น้องได้ดูนะครับ วิธีการของชาวดอยนะครับ คือผักกูดแห้งนะครับพี่น้อง วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับมาดูหน้าตาคนขึ้นเขานะครับพี่น้อง <laughs> น่าจะเหนื่อยนะครับ <laughs> โอเค let's go เดินทางกลับบ้านนะครับพี่น้องครับ
ฮะ ครับพี่
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับ
Three clot
แล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็นผักกูดแห้งนะครับ ผักก็ได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ น่าจะได้อยู่ประมาณเกือบสิบโลนะครับ ถ้าชั่งกิโลนะครับ
อืมเดี๋ยวรอหมอ
ก็มีผักหลากหลายชนิดนะครับ
ไอ้ไปเตะฮิลานะเทมว่าแบบ
อ่ะฮะเฮ้ย what's the date of the dua bit money we จะเนระเนตดัวโมฮะกิล่ะ
โน้เด็ดเด็ดอืม
มีโมกที่คุณนะเสมาคู่เชตุเลปาไหน
ไปจะให้พูดเลย
<laughs> 我在这买不干了，我的脑袋没。
<laughs> Bila mana?
这一杯呀，啊。
เออพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ หลับแล้วนะครับ <laughs> น่าจะเพลียนะครับ ก็วันนี้ก็หาผักทั้งวันนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็ เอาไปตัดแห้งนะพี่น้องครับ
อืม O W A T น่ะ อืม
ตากแดดก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ก็รอให้มันแห้งอย่างเดียวนะครับ น่าจะหลายวันอยู่นะครับ
หมูทากจ้าเลย
โอเคนะครับยังไงก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์
เอาหมูตาเลยจ่อย
ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ